เห็นล่าสุดเข้าห้องซ้อมเป็นเพลงเก่าเอามาร้องใหม่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับที่
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับที่ตอนนี้กำลังเริ่มงานกันอยู่นะครับก็ ในความรู้สึกของ พวกเราหลายๆคนเนี่ยเพลงที่ไพเราะ แล้วก็ข้ามกาลเวลามาเนี่ยมันเป็นเพลงที่อมตะแล้วก็จะอยู่ใน ความทรงจำนะครับในความรู้สึกที่ดีของคนไม่ว่าจะเป็นคนจากยุค 70 80 นะครับหรือว่าข้ามมาจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบันเนี่ย คนรุ่นใหม่หลายคนก็อาจจะได้ยินจากคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ร้องไว้เราก็มีโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นมานะครับชื่อว่าโปรเจกต์
อืม
คนึงครวญนะครับซึ่งเราจะนำบทเพลง อมตะ ย้อนเวลามาให้ฟังก็ มีตั้งแต่ พี่ต้อยเศรษฐาศิระฉายานะครับก็นำขบวนมาเลยนะครับแล้วก็ในรุ่นไล่ๆกันก็มีเช่นคุณพุ่มอรวรรณนะครับสาวสาวเป็นต้นนะครับก็แต่ก็ไม่ได้รีบร้อนครับนี่ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วคิดว่าถ้าหากว่าเวลาที่เหมาะสมเมื่อไหร่ผลงาน เสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่ออกมา ทำได้อย่างดีที่สุดแล้วเนี่ยก็จะนำเสนอออกมาครับ
อันนี้มันชื่อโปรเจกต์ว่าอะไรคะพี่จิ๊บเต็มๆคนึงควรนะ
โปรเจกต์ชื่อ คนึงครวญครับ
อืม
ครับ
อันนี้คือรวบรวมศิลปินมากน้อยแค่ไหนคะ
จะมีตั้งแต่ศิลปินที่เป็นรุ่นอมตะรุ่นตำนานนะครับอย่างที่ บอกไว้อย่างเช่นพี่ต้อยเศรษฐาศิระฉายาเนี่ยนะครับมาจนกระทั่ง รุ่นกลางๆนะครับ80 90 มาจนกระทั่ง รุ่นใหม่ๆ
อืม
เลยนะครับก็จะมีการแลกเปลี่ยนบทเพลงกันร้องนะครับมีการ arrange ดนตรีเพราะๆนะครับ
อืม
ซึ่งจะเป็นรูปแบบไหนยังไงก็อยากจะให้รอติดตามเมื่องานเสร็จออกมา
ค่ะ
ครับ
มันจะได้ออกมาให้ฟังกันในช่วงไหน
plan ไว้ช่วงไหนไหมคะตอนแรก
จริงๆ ถ้าเป็นตารางเวลาเนี่ยที่คุยไว้เนี่ยก็คืออยากจะให้ดีที่สุดก่อนนะครับแล้วค่อยส่งผลงานออกมาตอนนี้ก็ไม่ต้องรีบร้อนกันอยู่แล้ว
อืม
ครับเพราะว่าเรื่องของเพลงวันนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องของ ธุรกิจพาณิชย์อะไรเต็มตัวนะครับก็เป็นเรื่องของคนที่มีความรักในบทเพลงเดิมๆแล้วก็เรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน
อืม
นะครับก็จะมี โปรดิวเซอร์หลักก็ชื่อคุณโอ๊ตนะครับก็เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังมามากมายหลายงานนะครับไม่ว่าจะเป็น งาน คอนเสิร์ตหรือว่าคลุกคลีกับ นักดนตรีศิลปินนักร้องรุ่นใหญ่จนรุ่นกลางจนมารุ่นเล็กในหลายๆท่านก็เป็นผู้ประสานตรงกลางครับแต่ผมก็ได้มีโอกาสไป
อืม
ร่วมงานในโปรเจกต์นี้แล้วก็จริงๆนำคลิปมาลงสักนิดเดียวเองนะครับก็คงอาจจะ ได้ฟังกันบ้างนะครับ ก็เลย
อันนี้มันจะออกมาในรูปแบบอัลบั้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเป็นอัลบั้มเพลงหรือว่า
คงจะ ต้องคุยในรายละเอียดกันต่อไปครับว่าจะถูกนำเสนอออกมาในรูปแบบของ โปรเจกต์แบบไหน
ค่ะ
นะครับที่แน่ๆอาจจะเป็นเรื่องของลง ช่องทางทางทีวีหรือว่าเรื่องของออนไลน์ด้วยนะครับก็เข้ากับยุคสมัยปัจจุบัน
ค่ะ
ครับแล้วก็จะมีการ พูดคุยเล่าถึงประวัติต่างๆของบทเพลงของศิลปินนะครับเป็นการส่งไม้ทางความรู้ต่อกันไปครับว่า รุ่น แรกรุ่นเดิมรุ่นกลางเนี่ยเขาเดินทางในเส้นทางสายนักร้องนักดนตรีกันมายังไงนะครับประวัติเพลงของวงการเพลงไทยเป็นอย่างไรครับก็น่าสนใจครับเพราะว่าจะมีทั้งรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นเก่าเนี่ยจะมาผสมผสานรวมพลังกันครับ
ว่าตอนนี้งานแต่งตกลงแต่งปีนี้แน่นอนไหมคะ
แน่ครับ <laughs>
ยังไง
เออ
อยากให้เป็นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ
เออ
นะครับก็ ดีครับตอนนี้เราก็คุยรายละเอียดกันตกผลึกลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะเป็นงานลักษณะที่ต้องเรียนว่าปรับเปลี่ยนรูปแบบไปตามสถานการณ์จริงๆนะครับเพราะว่าจาก ครั้งแรกเลยที่คุยกันไว้ตั้งแต่ยังไม่มี เรื่องของโควิดเรื่องของโรคระบาดเข้ามาเนี่ยเราก็คุยกันไว้รูปแบบหนึ่ง สเกลหนึ่งนะครับตอนนี้พอมันเกิดขึ้นแล้วจนกระทั่ง เกิดความห่วงกังวลในสถานการณ์เนี่ยจนกระทั่งมันไม่หายสักทียังไม่จบสักทีเนี่ย ก็ผมก็คุยกับคุณจ๋าว่า ขอไปต่อเถอะไม่รอแล้วนะ
อืม
เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็ ยังไม่เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์สักทีนะครับก็คงจะเป็นการปรับรูปแบบ ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับซึ่งเราถือ ความสบายใจแล้วก็ความรับผิดชอบต่อสังคมกับคนรอบข้าง เป็นหลักนะครับก็จะไม่ให้มีใครต้องมา กังวลหรือว่าภาวะพะวนเรื่องการมาร่วมงานแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวจะติดเชื้อกันไหมจะมีโอกาสจะเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่านะครับหรือว่าเดี๋ยวจะเกิด สิ่งซึ่งคนกังวลขึ้นมาอีกเนี่ย ตรงนี้ก็ คงจะต้องให้เป็นรูปแบบที่ ปลอดภัยที่สุด
อืม
นะครับเพราะว่าแขกจริงๆแล้วที่คุยกันไว้แต่แรกก็มากมายหลายกลุ่มนะครับมีทั้งรุ่นผู้ใหญ่รุ่นผู้ที่มีวัยแล้วในบางทีถ้าเราจะไปกราบเรียนเชิญมาตอนนี้เนี่ยก็คงจะ ต้องคิดถึงจิตใจครอบครัวเขาด้วยบางทีไปเชิญแล้วถ้าจะไม่มาเดี๋ยวจะเกรงใจกันเอ๊ะเชิญแล้วถ้าไปจัดในที่ที่จะมาแล้วเดี๋ยวลูกหลานก็ไม่อยากให้มานะฮะก็คงจะต้องเป็น เรื่องของ ความค่อยเป็นค่อยไปหน่อยนะฮะอาจจะมีรูปแบบซึ่ง จัด เป็นภายในกันก่อน นะครับแล้วก็อาจจะเป็นการขยายความ ต่อๆกันไปครับแต่ตั้งใจไว้ว่า จะไม่ได้จัดครั้งเดียว แน่ๆ นะครับคงจะมี
เดือนหรือวันล่ะคะพี่จิ๊บ
ที่จะจัดภายในได้หรือยังคะวัน
เดือน
ไหนนะครับ
ช่วงเดือน
ที่จะ จัด
เดี๋ยวบอกปุ๊บรู้เลย
อา
<laughs> นะครับ
แสดงว่าเร็วๆนี้ใกล้แล้วไหมคะ
น่าจะไม่นาน
อา
ครับน่าจะไม่นานหลังจากนี้ครับครับ
อา
อย่างจำนวนแขกนี่ต้องจำกัดมากขนาดไหนอะ
จำกัดมากขนาดไหนใช่ไหมครับก็อย่างน้อยที่สุดก็เป็นครอบครัวของเราแน่ๆนะครับแล้วก็ อาจจะมี ผู้ใหญ่บางท่านนะครับ ซึ่งเราเคารพนับถือนะครับแต่ว่าเรื่องของการจะเรียนเชิญมางานหรือไม่อย่างไรหรือเราจะไปกราบขอพร ท่านผู้ใหญ่เหล่านั้นนะครับในที่ทางของท่านเองเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้ก็กำลังทำแผนกันอยู่
อืม
ครับผมครับ
อาตอนนี้เตรียมตัวอะไรยังไงบ้างไหมคะสำหรับการเป็น
ยังมีกังวลเรื่องอะไรยังไงอยู่อีกไหมคะ
เอ่อ
โอ้ยพร้อมมานานแล้วครับ
อาแสดงว่าการจะเป็นเจ้าบ่าวตอนนี้คือเตรียมพร้อมแล้ว100%แล้ว
ครับ
ไม่มีอะไรต้องกังวลแล้ว
ไม่มีเลยครับครับครับก็กังวลอย่างเดียวก็คือเรื่องของสถานการณ์นั่นเองแล้วก็
อา ค่ะ
ในเรื่องของรูปแบบรายละเอียดพิธี
อืม
การต่างๆนะครับว่าจะจัดอย่างไรแบบไหนนะครับซึ่งเดี๋ยว ถ้าหากว่าพร้อมเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยจะ เรียนให้ทราบ แน่นอนเลย
อืม
ครับ
เหมือนก่อนหน้านี้งานก็เดินไปตั้งเยอะแล้วมีการจ่ายค่ามัดจำโรงแรมนู่นนี่นั่นเราเสียตรงนี้ไปไหมคะหรือว่ายังไง
เสียครับ
อืม
<laughs> เสียแล้วเสียเลยครับ
อืม
ครับก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ ทุกคนทุกฝ่ายก็ยอมรับนะครับอันนี้โดยหลักการแล้ว เราก็ไม่ต้องการให้ใครมารู้สึกว่าเอ๊ะเดี๋ยว ชักเข้าชักออกหรือว่า ให้ไปแล้วเดี๋ยวมาเรื่องโควิดพอนานๆเข้าเนี่ยทุกคนก็มีปากมีท้องนะครับทุกคนก็มีเรื่องของธุรกิจต้องดำเนินแล้วตอนนี้มันก็เป็นเรื่องของความฝืดเคืองอย่างที่ทราบกันดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้น อะไรที่ มีกฎเกณฑ์อยู่เราก็เคารพแล้วก็ปฏิบัติทำไปตามกฎเกณฑ์นะครับคือถ้าหากว่าเช่นว่าเกิน3เดือน เกิน6เดือนแล้วจะต้องให้ค่ามัดจำไปเลยนะครับหรือว่าไม่ได้เรียกเงินคืนไม่มามีข้ออ้างอะไรเราก็ให้เลยเต็มใจให้นะครับก็ถือว่า ทำตามกฎแล้วก็ช่วยเหลือกันด้วยนะครับในยามเวลายากลำบากอย่างนี้ครับ
โดนไปเยอะไหมคะพี่เอาโดนไปเยอะไหมคะ
พี่จิ๊บค่ะอา
ก็พอสมควรครับ
ก็คือหลักแสนหลักแสนประมาณนี้เนาะ
ถึงครับถึงครับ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 
เครียดไหมคะพี่
ฮะ
เครียดไหมคะ
คงมีคนที่ เครียดกว่าผมกับคุณจ๊ะจ๋าอีกเยอะนะครับเพราะตอนนี้ ภาพรวมก็คือ สภาพของเศรษฐกิจหรือว่าการทำมาหากินทุกคนทุกฝ่ายก็โดนกันหมดนะครับในส่วนของเราเนี่ยเผอิญเป็นงาน มงคลซึ่งควรจะมีบรรยากาศรื่นเริงแล้วมาตกเข้าจังหวะตรงนี้พอดีนะครับก็เป็นเรื่องที่ ต้องยอมรับนะครับจริงๆมันมีช่วงจังหวะอยู่นิดนึงที่มันเป็นช่วงอะไรครับสามารถจัดงานต่างๆได้นะครับสักประมาณ 5-6 เดือนของเมื่อปีที่แล้ว ก็เป็นช่วงที่เอ๊ะท่าทางจะดีแล้ว น้องๆหลายท่านก็ได้จัดกันไปก็คิดกันว่าเอ๊ะจะเริ่มมาเอาละน่าจะโอเคละปรากฏพอคิดจะลงตัวกลับมาอีกรอบพอดี ครับเพราะตอนแรกกะจะ ทำในช่วงปลายปีที่ผ่านมาครับตอนนี้เราก็ต้องอย่างที่ว่าต้องปรับเปลี่ยนไปตามรูปแบบครับแล้วก็ ยึดถือความรับผิดชอบกับสังคมมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับครับ
พี่จิ๊บพอแต่งไปแล้ว มีทายาทเลยไหมคะ
คงจะต้องเป็นเรื่องที่คุยกันอีกขั้นตอนหนึ่ง
เออ
ครับแต่ตอนนี้โลกก็อยู่ไม่ง่าย นะครับก็ขอให้เอา วางแผนไปทีละขั้นตอนดีกว่านะครับจะได้บางทีไปวางแผนอะไรล่วงหน้ามากๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เดี๋ยวถ้าเกิดทำไม่ได้ก็ไปเครียดกดดันตัวเองด้วยนะครับอยากให้ ขึ้นอยู่กับหลักอย่างที่คุณจ๊ะจ๋า กับผมพูดเสมอนะครับว่าอยู่ในสองสอเสือคือหนึ่งต้องมีความสุขสองที่สบายใจ ครับผมครับ